หน่วยที่สอง องค์ประกอบของสื่อดิจิทัล รายวิชาการออกแบบสื่อดิจิทัล สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่สองจะประกอบด้วยข้อความ ภาพ เสียง วิดีโอ สีและแสง ข้อความ text เป็นส่วนที่เกี่ยวกับเนื้อหาของสื่อดิจิทัลใช้แสดงรายละเอียดหรือเนื้อหาของเรื่องที่นำเสนอ ถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของสื่อดิจิทัล เว็บไซต์ที่ให้บริการดาวน์โหลด ตัวอักษรจะมีหลายเว็บไซต์ด้วยกันโดยมีทั้งในรูปแบบฟรี ชำระเงินและการสนับสนุนเงินให้ผู้ที่สร้างตัวอักษร เว็บไซต์ที่ให้บริการดาวน์โหลดตัวอักษรได้แก่ เว็บไซต์ font ดอท คอม เว็บไซต์ typeface ดอท คอม เว็บไซต์ของ Google นะ เว็บไซต์ ฟอนต์ ดอท กูเกิล ดอท คอม สี่ เว็บไซต์ canva ดอท คอม อันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ เพียงแต่ว่ามีในโปรแกรม มีในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ Canva อยู่แล้ว ภาพนิ่ง Still Image เป็นภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นภาพถ่าย ภาพวาด และภาพลายเส้นเป็นต้น ภาพนิ่งนับว่ามีบทบาทต่อสื่อดิจิทัลมากกว่าข้อความหรือตัวอักษรเนื่องจากภาพจะให้ผลในเชิงการเรียนรู้ หรือรับรู้ด้วยการมองเห็นได้ดีกว่า เว็บไซต์ที่ให้บริการดาวน์โหลด รูปภาพ เช่น เว็บไซต์ ฟรีพิก ดอท คอม เว็บไซต์ พี เอ็น จี เอ็กซ์ ดอท คอม เว็บไซต์ พินเทอเรสต์ ดอท คอม ภาพอินโฟกราฟิก ก็หมายถึงการนำข้อมูลหรือความรู้มาสรุปเป็นสารสนเทศ ในลักษณะของข้อมูลและกราฟิกที่อาจจะเป็นลายเส้น สัญลักษณ์ กราฟ แผนภูมิไดอะแกรม แผนที่เป็นต้น ภาพเคลื่อนไหว แอนิเมชัน ก็คือภาพที่สามารถเคลื่อนไหวได้ ซึ่งสร้างขึ้นโดยการนำภาพนิ่งหลายๆภาพมาฉายต่อเนื่องกันด้วยความเร็วสูง ทำให้เกิดภาพลวงตาของการเคลื่อนไหวออกมา โดยปกติความเร็วของภาพเคลื่อนไหวจะฉายด้วยความเร็วที่ต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของการแสดงผล ภาพเสมือนจริง Augmented Reality นะหรือที่เราเรียกว่า เอ อาร์ นะหรือที่เราเรียกเป็นภาษาไทยก็คือเทคโนโลยีความจริงเสริม เป็นเทคโนโลยีที่ผสานเอาโลกแห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกัน ทำให้ผู้ใช้สามารถมองเห็นภาพที่มีลักษณะเป็นวัตถุเสมือนจริงบนตำแหน่งของพื้นที่โลก ความจริงนะผ่านการรวมสภาพแวดล้อมจริง กับวัตถุเสมือนเข้าด้วยกันในเวลาเดียวกัน ภาพปัญญาประดิษฐ์นะ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ ก็คือปัญญาประดิษฐ์ นะซึ่งปัจจุบันกำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น วิธีการใช้ เอ ไอ วาดรูปแอนิเมะรูปการ์ตูนสามารถทำได้ง่ายๆเพียงป้อนคำหรือข้อความที่ต้องการสร้างรูปภาพ ภาพปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะยกตัวอย่างนะครับแพลตฟอร์มที่ ให้ สร้างภาพได้นะครับก็เช่น Bing Image Creator นะสามารถวาดรูปการ์ตูนอาหารทิวทัศน์และหมวดหมู่อื่นๆจากอันนี้เป็นเครือของ Microsoft ซึ่งจะมีรายละเอียดในเนื้อหาต่อไป สอง Leonardo dot เอ ไอ อันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะเป็น เว็บไซต์ที่ให้บริการใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพ เดี๋ยวก็เราจะมาศึกษารายละเอียดในหน่วยการเรียนต่อไปนะครับ เสียง Audio นะเสียง Sound หรือ Audio เนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่นำมาใช้กับงานด้านสื่อดิจิทัลและสื่อดิจิทัลจะประสบผลสำเร็จก็เพราะเสียง เสียงมีบทบาทในสื่อกว่าร้อยละเจ็ดสิบซึ่งสามารถถ่ายทอดอารมณ์ไปยังผู้ชมได้เช่นเสียงบรรยายประกอบการนำเสนอ มีของตัว Windows เอง ก็มีโปรแกรมอัดเสียงให้ฟรีอยู่แล้วก็คือ Voice Recorder หรือ Sound Recorder หรือ Step Recorder สองตัวเช่น eleven lab dot เอ ไอ นี่ก็เป็น เอ ไอ ที่เป็นเครื่องมือพากย์เสียง นะก็จะมีหลายภาษาให้เราเลือก นะครับ วิดีโอนะภาพ ไฟล์ภาพเคลื่อนไหวที่ถูกบันทึกผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และสามารถตัดต่อไฟล์รวมทั้งเพิ่มเสียงดนตรีประกอบเพื่อให้มีความน่าสนใจมากขึ้น ประสิทธิภาพในการแสดงผลมีความละเอียดชัดเจนและสื่อ ความตรงไปยังผู้ชมหรือผู้ฟัง นะยกตัวอย่างเช่น CapCut นะก็ใช้ตัดต่อวิดีโอใช้ได้ใช้ได้บน พี ซี บนสมาร์ทโฟน นะโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตนะครับใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS Clipchamp อันนี้ก็เป็น ของ Microsoft นะครับเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ที่ออกแบบมาเพื่อทำให้การสร้างวิดีโอเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนเลย สีและแสงสี Color ในงานออกแบบไม่ว่าจะเป็นการทำ artwork หรือการทำสื่อดิจิทัลรวมถึงการเลือกรูปและวัตถุมาใส่ในงาน สิ่งที่ต้องคำนึงเป็นลำดับต้นๆก็คือเรื่องของสี ยกตัวอย่างใน Canva ก็จะมี Color Wheel หรืออื่นๆนะ Color Wheel ก็คือวงล้อสี ให้เราสามารถจับคู่ ของสีได้นะเพื่อให้มันเกิดการตัดกันหรือกลมกลืนกัน แสง Light แสงก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะเพราะเป็นต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดภาพที่ตาทำให้สามารถมองเห็นแสงที่เป็นสีขาวประกอบคลื่นแสงของสีหลายๆสีมารวมกันนะก็แสงก็เหมือนกับจะเป็นเงา สะท้อนนะให้เห็น ภาพที่สวยงามยิ่งขึ้น จบหน่วยที่สององค์ประกอบของสื่อดิจิทัล รายวิชาการออกแบบสื่อดิจิทัล อย่าลืมดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือ พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบทและก็ฝึกทักษะในใบงานนะครับ